พ่อถ่ายยัง วันนี้เราจะมาหาหอยกันนะคะนี่ ว่ายน้ำมาเลยค่ะ นี่นะคะหอยตัวใหญ่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เขาเรียกว่าหอยอะไรนะพ่อ
หอยโข่ง
หอยโข่งนะ พี่ก็ไปหาหอยนะพี่ถักก็ไปหาหอยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปบอกพี่ถักเดี๋ยวไปหาพี่ถักสิว่าพี่ถักได้หอยกี่ตัวแล้ว หอยหายไปไหน นี่นะ พี่ถัง ได้หนึ่งตัวนะเราไปสองตัวแล้วนะ นี่เราไม่มีถุงนะเราเอาอันนี้พี่ถังหอยจม พี่ถังหอยจม นี่พี่ถังนะ เอานั้นมาอันนี้ เป็นตะไคร่น้ำ ตรงนี้ กินหอยหายเลย พี่ถังมันเจอแล้ว นี่เจอ หาไม่เจอ เรากำลังหาหอยนะหอยตัวใหญ่ตัวใหญ่กินได้ไหมพ่อ
ได้
พี่ถางตรงนี้หนูเจอ
แต่ถ้า
นี่ไงทุกคนเจอแล้วทุกคนนี่ทุกคน นี่ตัวเป็นๆเลยดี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 ดูดูดู
ไม่ใช่หอยแล้วดินนั่นแหละดินน่ะ
ดินอันนี้ดินเหนียว ดินเหนียวปลาไปนะ สระลึกๆนั้นมีปลานะ ลงไปไม่ได้พ่อบอกว่า มันมีผีพายนะ ไม่ลงไปสระลึกๆแล้วก็ลงไปว่ายน้ำตรงนู้นกันเลยนะคะ ตามมาเลย อันนี้สระนี้เคยมีปูนะคะแต่ไม่มีแล้วค่ะ มันน้ำแห้ง พ่อปูมันชอบน้ำแห้งหรือน้ำท่วม
กูชอบน้ำ
กิน
น้อยๆ
น้ำไม่น้อย โอ้ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราเจอหอยเล็กกับหอยใหญ่นะคะดูค่ะ ทุกคนมาดู เนี่ยทุกคนเนี่ยได้เยอะเลยเนี่ยอันนี้หอยใหญ่นะคะทุกคน
หอยโข่งเป็นหอยโข่ง
หอยใหญ่ หอยโข่งนะ นี่เยอะเลยเดี๋ยวไป หาพี่ถังเลยพี่ถังเจอนะ เจอ3ตัวเลยพี่ถังอ่ะ เราก็ช่วยพี่ถังหานะคะทุกคน เราต้องช่วยพี่ถังหากิน เฮ้ยหอยอะไรอ่ะพ่อ
หินมัง
ไม่ใช่หอย
เป็นหอยเหรอ หอยอะไรไหนดูดิไหนสั่งมาดูหอยอะไรวะ เออ เฮ้ย มันเป็นเหมือนหอยแมงภู่เลยอะ แต่ก็ไม่ใช่หรอกหอยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาส่องดู
นี่ทุกคนนี่หอยใหญ่มาก
อันนี้หอยอะไรเนี่ย
หอยอะไรไม่รู้
เฮ้ยหอยลาย
นี่มีหอยเล็กด้วยนะทุกคน ถ้าเจอหอยเล็กเอามาเลยนะพี่ถัง
นี่จะเป็นหอยลายนะ
เราจะใส่ถุงเท้า เราจะใส่ถุงเท้า เราจะใส่รองเท้านะคะ จะไม่ใส่แล้วว่ายไปเลยค่ะ แล้วทุกคนนะคะฉันจะว่าเดี๋ยวจะว่ายไปหาทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ มันน้ำไม่สะอาดนะคะทุกคน เราก็ ว่ายไปหาทุกคนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะว่ายมาหาถึงแล้วค่ะ ทุกคน จับไม่ถึง
ระวังหินบาด ตีนเด้อ
ใส่รองเท้า
เดิน
ค่ะทุกคน
นะหิน ดินเข้าเล็บหมดแล้วเห็นไหม
นี่พ่อก็ไปตัด มาทุกคนเดี๋ยวเราจะกระโดดลงน้ำเลย กระโดดไม่ถึงตรงนั้นนะคะ เราจะเอาใหม่ รองเท้าหายตลอดเลยไม่น่าใส่รองเท้ามาเลย ก็ส่วนพี่ถังไปคนหาหอยนะคะนู่นค่ะนู่นค่ะ เราจะถอดรองเท้ากระโดดนะคะ1 2พ่อนับนะเดี๋ยวจะกระโดด
มันมีหินอยู่ด้านล่างหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม้แหลมๆไม้แหลมๆ
กระโดดแล้วนะ 1 2 3เย้ พี่ถังเจอหอย หอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ได้หอยเยอะอย่างจ้ะ ทุกคนเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน กี่ตัว1 2 3 4 5ได้5ตัวแล้วไปใส่รองเท้าก่อนนะ เท้ามันหลุดบ่อย จะเอาหอยมาโชว์นะ หอยมาโชว์นะ คนจะเอาหอยมาโชว์ทุกคน นี่หอย ได้5ตัวแล้วเราไปหาอีก นี่หอยที่แปลกประหลาดมากที่สุดอะค่ะทุกคนดูคนเนี่ยดูดิมันใสเนี่ย จะล้างให้ดูนะคะทุกคน ที่แปลกประหลาดมากที่สุดนะคะทุกคน แกะเลยนะ
ไปแกะมันนี่
ดูสิทุกคนเนื้อมันก็
เฮ้ยไปแกะมันเดี๋ยวไปแกะมันสงสารมัน
โอเค
ต้องเอาไปปล่อย
นี่ก็หอย อะไรก็ไม่รู้ หอยอะไรนะ
หอยลายเปล่าไม่รู้
หอยลายแล้วก็หอยอะไรอะเนี่ย
หอยโข่งหอยโข่งน้อย
หอยโข่งนะ
หอยเชอรี่มั้ง
โอเคเอาไปปล่อยเลยนะอุ้ยยังไม่ปล่อยเอาถึง14ตัวก็ค่อยปล่อย ก็14ตัวแล้วนะคะก็ ให้เล่นน้ำพักหนึ่งแล้วก็ กลับบ้าน ไปเก็บลำไยกันต่อนะคะ มาที่สวนก็คือเล่นน้ำไม่ใช่ไปเก็บลำไย ได้ช่วยพ่อช่วยแม่ค่ะ บางทีก็ช่วยนะคะ แต่มันตอนนี้มันเก็บลูกร่วงแต่ตอนนี้เก็บลูกร่วงแล้วก็เลย ยกไม่ไหวค่ะโอเคนะคะ โอเคจบ นี่ถุงมันอยู่ในนี้ค่ะ ทุกคนเราจะหาเฮ้ยไปหาหอยอะไรอะอะไร ทุกคน แมงเราเจอแมง เนี่ยทุกคนมาดู ทุกคนเนี่ย ทุกคนเมื่อกี้อะ
ไหน
เจอ
แมงอะไร
เมื่อกี้
แมงอะไรไม่เห็นมีเลย
เจออ่ะมันเอาไข่มันอยู่ข้างหลังค่ะโอเคทุกคนอันนี้ไม่มีหอยนะเราจะเปิดไปอีก ต้องเปิดใต้ดินเหรอเพราะว่ามันจะมีหอยใช่ไหมพ่อ
อืม
ใต้ดินเอ้ย ทุกคนเจอหอยเล็ก ดูสิทุกคนเยอะมากในสระเนี้ย แต่ก่อนนะคะ อยู่ป.1 ใช่ไหมคะ แต่ก่อนฉันอยู่ป.1 ฉันมาปล่อยเต่าฉันมาปล่อยเต่านะคะ ปล่อยเต่าตรงนู้นตรงที่ ปั๊มน้ำอะไรก็ไม่รู้ หอยมันชอบอยู่ตรงนี้แหละคน รู้สึกคนมีแต่ดินอ่ะ อันนี้หอยอะไรนะพ่อ หอยทาก
หอยอะไรหอยเชอรี่เปล่า
ฮะ
หอยเชอรี่เปล่า
เนี่ยทุกคนนี่มันมาบ้านเราตลอดเลยเนี่ย
หอยทากมั้ง
หอยทากอะไรหอยทากเฮ้ยไม่ถาม เดี๋ยวเราเอารองเท้าไว้ได้นะ เราก็หยุดหาหอยแล้วนะคะ